สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์แบบนี้ครับน้องๆครับแหม่เป็นยังไงบ้างครับ ไม่เจอกัน1วันนะฮะน้องๆสบายดีกันหรือเปล่านะครับเอาละครับและสำหรับคลิปนี้นะครับโอ้โหนะก็เป็นคลิปที่น้องๆหลายคนนะครับเรียกร้องกันมาเยอะเหลือเกินนะครับกับตัวละครตัวใหม่นะฮะที่เข้ามาเพิ่มในเกม Garry's Mod วันนี้นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นตัวละครของคุณ Trevor Henderson ด้วยนะครับและตอนนี้นะครับก็ยืนอยู่ที่ด้านหลังเราแล้วนะครับอยู่นู่นแล้วนะครับโอ้โหนี่นะฮะตัวใหญ่มากเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้นะครับพี่สบอยจะรีวิวตัวอะไรตามไปดูกันเลย เอาครับมาครับสำหรับตัวละคร Trevor Henderson ตัวใหม่ในเกม Garry's Mod วันนี้นะครับโอ้โหนี่นะฮะเป็นยักษ์ใหญ่ครับลักษณะนี่สูงใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยโอ้โหแล้วลำตัวเป็นสีแดงๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราไล่ขึ้นไปดูกันเรื่อยๆนะครับโอ้โหนิ้วเท้ามี4นิ้วนะฮะนี่ครับโอ้โหแล้วนิ้วเท้าข้างนี้ทำไมมันดูแหลมๆเอานะครับโอ้โหรอบนี้นะครับได้ข่าวว่าโหดด้วยนะครับนะฮะแล้วก็เป็นตัวที่สามารถจัดการ Behemoth ได้ด้วยเหรอครับเนี่ยโอ้โหได้ไปสร้างตัวละครอะไรมาให้ไปล้มล้างเทพ Behemoth ของเราได้ไงครับนี่เอาครับตัวมันก็สูงน่าดูครับแล้วตอนนี้เราเริ่มเห็นหน้ามันแล้วนะครับโอ้โหมีสี่หัวแบบนี้แล้วเจ้าตัวนี้ก็คือ Tree Head นั่นเองเอาละครับโอ้โหเจ้า Tree Head นะฮะหรือว่าเจ้ายักษ์หัวต้นไม้แบบนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับเราเห็นกันในรูปวาดของคุณเทรเวอร์นะครับเราจะเห็นเป็นเงาแบบไกลๆตะคุ่มตะคุ่มแบบนี้นะฮะแต่ตอนนี้นะครับคนที่ทำ mod นะฮะได้ทำตัวละครออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับก็คือเป็นอสูรยักษ์นะฮะที่มีหัวสี่หัวนะฮะแบบนี้นี่เองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับโอ้โหตัวสูงมากเลยนะครับดูหน้าตาน่ากลัวกันเลยทีเดียวอ่ะนะครับไม่รอช้านะครับ step แรกของการรีวิวในช่องพี่สบอยเลยครับก็ต้องไปดูแอนิเมชันการเคลื่อนไหวต่างๆของเจ้าตัวนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับตามไปดูกันเลย เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในช่วงของการดูแอนิเมชันกันแล้วนะครับแต่ว่าพอพี่สบอยปรับให้เป็นดูแอนิเมชันเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเหมือน detail เรื่องผมของมันนะฮะจะหายไปนะครับ <laughs> นี่นะครับกลายเป็นเหลืออยู่ก้อน2ก้อนแบบนี้นะฮะผมหายกันไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า Tree Head ของเราเนี่ยนะครับมาดูท่าโจมตีท่าแรกครับเขาบอกเป็นท่าเตะนะครับท่าเตะเป็นไงครับ วืบเปิ้งแบบนี้นะครับแหมนะฮะเป็นยักษ์ตัวใหญ่นะครับการเคลื่อนไหวอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับท่าเตะท่าที่2เป็นไงครับ โอ้ง้างไกลกว่าเดิมนะครับแหมนะฮะใช้การง้างที่ไกลขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วเจ้าตัวนี้นะครับมันยืนเป็นแบบสี่ขาได้เลยครับเนี่ย โอ้นี่นะครับโอ้โหนี่ฮะทำท่านะฮะตั้งท่าเหมือนจะวิ่งแข่งเลยนะครับเหมือนจะเตรียมตัววิ่งแข่งกันแบบนี้เลยนะฮะแหมนะฮะยืนสี่ขาแบบนี้ก็ได้นะครับ โอ้ยังไงครับโอ้วิ่งครับโอ้โหนี่นะฮะ เป็นการ ตั้งท่าแบบนี้ก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ออกตัววิ่งแบบนี้นะครับโอ้โหนะเขาอาจจะเป็นนักวิ่งอีกคนหนึ่งก็เป็นได้นะครับอ่ะนะครับต่อไปเป็นท่าเหวี่ยงครับท่าเหวี่ยงเหวี่ยงแขนโจมตีแบบนี้นี่เองนะครับโอ้โหมันสามารถยืนได้ทั้ง2ขาและ4ขานะครับนะท่าเหวี่ยงก็มีทั้ง2ข้างเลยทีเดียวนะครับต่อไปท่ากระทืบครับท่ากระทืบยังไงครับ ใช้อะไรกระทืบครับเอ้ย โอ้โหเนี่ยใช้เท้าซ้ายกระทืบนะครับต้องดูกันอีกทีนะฮะมันจะโยกนิดนึงนะครับนี่ครับแล้วก็กระทืบไปแบบนี้นะฮะ ขณะที่ยืน2ขานะครับมันก็สามารถเหวี่ยงแขนแบบนี้ได้เช่นกันนะครับโอ้โหนะฮะมีการโจมตีแบบยืน4ขาก็ยืน2ขานะฮะสุดท้ายครับเขาบอกเป็นท่า ultimate ครับท่า ultimate เป็นยังไงครับ โอ้โหนี่นะฮะกระทืบแบบรุนแรงนะครับขออีกทีหนึ่งครับยกเท้าเข้าไปกระทืบแบบนี้กันเลยทีเดียวนะสำหรับท่า ultimate ของเจ้า Tree Head ตัวนี้นะครับอ่ะนะครับสำหรับแอนิเมชันของเจ้าตัวนี้นะครับก็ดูเหมือนจะเป็นแอนิเมชันของอสูรยักษ์ทั่วไปนะครับถ้างั้นนะครับพี่สบอยว่านะครับเราไปดูค่าสถานะนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูความเก่งกาจของมันกันเลยดีกว่านะครับไปดูกันเลย เอาละครับสำหรับเจ้า Tree Head นี่นะครับโอ้โหเจ้าตัวนี้นะครับนอกจากตัวสูงแล้วนะฮะยังมีเลือดนะครับที่เยอะถึง 1,250,000 HP กันเลยทีเดียวนะครับเนี่ยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยทำไมเลือดเยอะกว่า Behemoth นะฮะโอ้โหนี่จะมาเกินหน้าเกินตาเทพ Behemoth ของเราได้ไงนะครับอ่ะนะครับสำหรับ skill และความสามารถต่างๆของมันนะครับคนที่สร้าง mod ตัวนี้นะครับก็ไม่ได้ระบุไว้นะครับถ้างั้นนะครับเราจะต้องไปดูการต่อสู้ของมันนะครับเพื่อที่จะได้เห็น skill ของมันกันเลยดีกว่านะครับอ่ะนะครับคู่ต่อสู้คู่แรกนะฮะจะเป็นใครดีนะครับรอบนี้นะครับขอเป็นยักษ์ยักษ์หน่อยแล้วกันนะฮะเอาละครับตัวใหญ่แบบนี้นะฮะลองเอาตัวที่มีสีใกล้เคียงกันไปสู้ก่อนอย่างเว็บคาเคนนะครับนี่นะฮะเอานะครับสีคล้ายๆกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับระหว่าง Tree Head กับเว็บคาเคนนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ไปครับโอ้โหนี่ครับทางด้าน Tree Head ก็เดินเข้าไปอย่างช้าๆแล้วเตะเข้าไปที่เว็บคาเคนนะครับลูกๆของเว็บคาเคนก็หายกันไป3ตัวเลยทีเดียวนะฮะโอ้แล้วเวลาแกกระทืบเหมือนจะมีเศษอะไรที่พื้นด้วยนะฮะเอาครับตามดูกันหน่อยครับโอ้โหนี่ครับกระทืบอยู่นะครับเว็บโอ้ ultimate นะครับ โอ้โหเหยียบพื้นแตกนะครับ นี่นะฮะโอ้โห Tree Head เราโชว์ท่า ultimate ของเขาไปแล้วนะครับ เหยียบทีเดียวพื้นแตกนะครับ โอ้เว็บคาเคนแล้วก็หายไปเลยนะครับ เอานะฮะต่อไปนะครับขอเป็นสกายสกรีมเมอร์ดูบ้างนะครับ มาแล้วนะครับสกายสกรีมเมอร์เจอกับ Tree Head แบบนี้นะครับ Tree Head ตบหัวเข้าไปแบบนี้ก่อนโอ้โหเลือดหายไปครึ่งหลอดแล้วรอบที่2อีกทีหนึ่งโอ้โหยังไงครับสกายสกรีมเมอร์ถึงกับปล่อยพลังแบบนี้แต่ Tree Head ไม่สนใจครับบอกแกจะดิ้นทำไมครับ โอ้โหนี่ฮะแล้วทำท่าสี่ขาแบบนี้แล้วนะครับเอาละครับสกายสกรีมเมอร์สู้ไม่ได้แบบนี้สกายเทนตาเคิลลองมาเจอหน่อยครับ มาแล้วครับสกายเทนเคิลของเรานะครับอดีตอันดับหนึ่งในตำนานของ Trevor Henderson นะครับอ้าวแล้วครับเรียกไงครับ Tree Head เหมือนจะ งมหาอะไรอยู่ครับ แม่นะฮะ ไปแล้วครับแล้วสกายเทนเคิลเรายังไงครับ งงด้วยเหมือนกัน อ๋อพยายามจะปล่อยเลเซอร์ไปก่อนแล้ว Tree Head เปลี่ยนร่างกายเป็นยืนสองขาใช้ท่า ultimate แบบนี้ครับ โอ้ย ลำแสงสุดยอดของสกายเทนเคิลก็ไม่สามารถทำอะไร Tree Head ได้เลยนะครับเนี่ย เอาละครับสกายเทนเคิลสู้ไม่ได้แบบนี้นะฮะไล่ลำดับยักษ์ไปต่อครับอย่าง2027จะเป็นยังไงครับ มาครับ2027ก็มีท่า ultimate ยกขาแบบรุนแรงเหมือนกันโอ้โหแล้วตบเข้าไปทีโอ้โห2027เลือดหายไปเยอะมากนะครับ โอ้โหตบเข้าไปอีก เอาครับโอ้แล้วเตะอย่างนี้ครับ โอ้ยังไงครับที่ Tree Head เตะหน้าหงายเลยนะครับ2027เราโดนเตะแบบนี้หายเลยทีเดียวนะครับเนี่ย เอาครับโอ้ถ้าทางจะโหดครับรีเมนอินดอร์จะว่ายังไงครับถ้าเจอกับ Tree Head นะครับ เอาครับรีเมนอินดอร์ก็กวักหัวใช้พลังของเขาครับและ Tree Head เดินมาแบบนี้นะฮะ เตะไปครับเตะเข้าไปที่ขาอีกทีหนึ่งโอ้โดนไปทีครึ่งหลอดตบไปอีกนะครับเหลืออีกนิดเดียวยังไงครับ Tree Head สังหารรีเมนอินดอร์ไปอย่างง่ายดายนะฮะไม่ต้องใช้ ultimate อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอ้ฮะโหดร้ายมากครับสำหรับ Tree Head นะครับ เอานะครับราชาแห่งเทเวอร์ยุคก่อนนะครับก็ต้องเป็น day 18อย่างแน่นอนนะครับ มาครับ day 18นะครับพยายามเข้าไปครับแล้ว Tree Head ตบไปที่หลังของ day 18แบบนี้แล้วเตะซันโวเข้าไปอีกทีหนึ่ง day 18โอ้โห เดี๋ยวนะฮะ โหดร้ายมากนะครับ Tree Head นี่นะฮะ จัดการ day 18เป็นขนมกรุบเลยนะครับ โอ้แล้ว day 18สู้ไม่ได้นะครับถ้า Breaking News จะเป็นยังไงครับอาจจะมี bug อะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับ เอาละครับเป็นอสูรยักษ์ที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ทั้งคู่นะฮะมีแขนมีขาเหมือนกันแต่ Tree Head บอกอะไรครับ แกเป็นเด็กน้อยมาเดินเล่นอะไรแถวนี้นะครับ โอ้โหเอาเรื่องเลยนะครับเนี่ยตัวนี้นะฮะ Tree Head มันจะโหดเกินไปนะครับโอ้โหเดี๋ยวนะฮะอ่ะรอบนี้นะครับ behemoth นะครับต้องออกโรงแล้ว นะครับแต่พี่สมบอยได้ข่าวมาว่านะครับ behemoth เนี่ยนะฮะ โดนเจ้าตัวนี้ตบนะครับโอ้โหนะฮะน้องๆก็มาบอกพี่สมบอยนะครับ นะแต่ไม่เป็นไรนะครับพี่สมบอยก็ยังไม่เห็นด้วยตาตัวเองนะครับดังนั้นก็ต้องลองด้วยตัวเอง มาเลยครับ behemoth มาแล้วนะครับ เอาครับยังไงครับทางด้าน behemoth กับ Tree Head ตอนนี้ Tree Head ลงไปยืนสี่ขาเลียนแบบ behemoth เลยนะครับบอกแกจะทำอะไรของแกนะครับเอาละครับได้ behemoth ตะกุยหน้าขึ้นมาแบบนี้นะครับยังไงครับ Tree Head จ้วงไปที่ช่วงท้องของ behemoth โอ้โหนี่ตัวใหญ่กว่า behemoth อีกครับเนี่ยตัวสูงกว่านะครับ เอาครับ และตอนนี้นะครับ Tree Head ที่เลือดยังไม่ได้เต็มดีนะครับพี่สมบอยยังไม่ได้เสกตัวใหม่มานะฮะ เอาละครับอยากจะลองดูแล้วเตะเข้าไปที่ Behemoth แบบนี้นะครับ Behemoth ยังไม่ได้ใช้ท่าคำรามนะครับเดี๋ยวเอ้า ยังไงครับ Tree Head ครับ ไหนใครบอกว่ามาเก็บ Behemoth ครับ นี่นะฮะ อันดับหนึ่งเทเวอร์ยังต้องยกให้เขาอยู่ดีนะครับสำหรับท่านเทพ Behemoth ของเรานะแหมยกย่องให้กลายเป็นเทพไปแล้ว อ่ะนะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้นะครับมันก็ยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าพี่สมบอยนะครับยังไม่ได้เสก ตัว Tree Head ตัวที่เลือดเต็มๆออกมานะครับเป็นตัว Tree Head ที่ผ่านศึกมาแล้วนะฮะ อ่ะรอบนี้นะครับ Tree Head ที่เลือด 1,250,000นะเจอกับ Behemoth เลือด1 ล้านเอาละครับ Behemoth อาจจะเสียเปรียบเรื่องเลือดอยู่หน่อยๆนะฮะ แต่มาอีกทีหนึ่งครับ Tree Head ใช้ ultimate ครับแล้ว Behemoth บอกว่าอะไรครับ ทำไมครับนี่ครับคำรามใส่เลยนะครับ โอ้โห ultimate ของ Tree Head นี่ก็ทำให้ Behemoth เสียเลือดไปถึง 700,000 กันเลยทีเดียวนะครับเนี่ย โอ้นี่ถ้าไม่ใช่ Behemoth นี่คง เละคาดินไปอย่างแน่นอนนะฮะ สรุปยังไงกันแน่นะครับสรุปว่า Tree Head ได้จะเก่งกว่า Behemoth จริงหรือเปล่านะฮะน้องๆหลายคนไปดูมาจากช่องอื่นมานะครับว่า Behemoth เนี่ยมันโดนจัดการนะครับ อ้าวอีกทีหนึ่งนะครับเป็นรอบแก้มือรอบสุดท้ายนะครับถ้ารอบนี้นะครับ Tree Head ยังไม่สามารถจัดการ Behemoth ได้เนี่ยนะครับ Behemoth ก็ยังคงต้องเป็นที่หนึ่งของ Trevor Henderson อยู่ดีนะครับ ไปครับ มาครับ Behemoth มาแล้วนะฮะวันนี้นะครับเรียกใช้งานหลายรอบหน่อยนะครับสำหรับ Behemoth นะครับอ่ะมุดลงดินไปก่อนแล้วนะฮะและ Tree Head ยังคงงงอยู่นะครับยังหา Behemoth ไม่เจอนะครับ เอาละครับอสูรยักษ์หัวต้นไม้แบบนี้นะฮะ เอาเตะเข้าไปทีหนึ่งก่อนนะฮะแบบนี้นะครับไม่รู้เตะโดนอะไรนะฮะ ตบเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ultimate เข้าไปแบบนี้แต่ Behemoth บอกอะไรครับ จะมา ultimate นี่ครับ เจอ ultimate ของ Behemoth นี่โหดกว่านะครับ ultimate คำรามครับ อ้าวแล้วไปไหนแล้วครับ Behemoth ไปเนียนเป็นภูเขาอีกแล้วนะฮะ เอาละครับสู้กับเหล่ายักษ์มาเยอะแล้วนะครับลองสู้กับตัวละครตัวเล็กๆบ้างนะครับอย่าง เจอรี่นะฮะเอาสักกล้วย50ใบก่อนนะฮะนิ้วเพชฌฆาตนิ้วนนทกของเรา ไปแล้วครับเจอรี่เราว่ายังไงครับชี้นิ้วหรือยังครับ ปิ้ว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 เข้าไปแบบนี้ครับเอ้าแต่ Tree Head บอกยังทนไหวครับ โอ้ยังไงครับ แล้วเจอรี่กล้วย50ใบ อยู่ตรงนี้ครับ เอาครับพยายามยิงเข้าไปอยู่นะฮะแต่ Tree Head บอกแกยิงฉันแล้วเหรอฉันแค่รู้สึกเหมือนโดนมดกัด เอาแล้วครับ โอ้แล้วเจอรี่กล้วย50ใบฮะ เอ้า เรียบร้อยไปสิครับ50ใบใช่ไหมฮะ โอ้โหนี่ฮะ เรียกได้ว่ายิง Tree Head ไปเสียเลือดไปประมาณ 20% เท่านั้นเองนะครับ เอาครับถ้ากล้วย50ใบสู้ไม่ได้ครับอาจจะต้องเป็นกล้วย100ใบนะฮะร่าง ultimate ต้องออกโรงแล้วนะครับสำหรับเจอรี่เรานะฮะ อ่ะมาแล้วนะฮะ Tree Head เราจะไหวหรือเปล่านะครับเจอกล้วย100ใบเข้าไป เอาครับเจอรี่ว่าไงครับโอ้นี่ครับ หายครับ โอ้ไม่ทันได้ดูเลยนะครับ เจอรี่กล้วย100ใบนะครับจัดการ Tree Head ไปได้อย่างง่ายดายนะครับอีกทีหนึ่งนะฮะ ดูกันอีกทีนะฮะ เอาครับตอนนี้นะครับ Tree Head พยายามนี่นะครับ โอ้โหนะฮะ ถ้า50ใบอาจจะยังไม่พอนะครับเจอรี่ต้องเป็นร่าง ultimate เท่านั้นนะครับถึงจะจัดการ Tree Head ได้นะครับ เอาละครับ Tree Head นะฮะรอบนี้นะครับพี่สบอยให้เจอกับใครดีครับเนี่ย นะฮะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับ ลองเจอกับชายหัวกับชายกับหัวกันบ้างนะครับ นะฮะรอบที่แล้วก็ได้ลืมเอาไปสู้กับท่านเทพอาเรสนะครับ อ้าวไปครับชายหัวกลับพยายามไปที่ใกล้ตัวทางด้าน Tree Head แล้วนะครับ Tree Head พยายามจะวิ่งไล่แต่เจอหรือเปล่านะครับ และตบเข้าไปครับ ตอนนี้เหมือน Tree Head ยังไม่เสียเลือดไปนิดเดียวนะครับ Tree Head พยายามจะไล่ตบอยู่นะฮะอ้าวชายหัวกลับกลายเป็นร่าง ultimate ไปแล้วนะครับกลายเป็นร่างคลั่งไปแล้วนะฮะ และตอนนี้นะครับ ต้องสังเกตสีแดงให้ดีนะฮะสีแดงนั่นคือเจ้าชายหัวกลับร่างคลั่งนั่นเอง เหมือนว่าชายหัวกลับนะครับเจอตัวละครใหญ่ๆสูงๆแบบนี้เข้าไปจะทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะนะครับคู่นี้นะครับดูถ้าจะสู้กันนานเกินไปแล้วนะครับถ้ากันนะครับพี่สบอยให้เสมอกันไปก่อนละกันนะครับ เอาครับยังคงอยู่กันที่ Tree Head อยู่นะครับสำหรับรอบนี้นะครับลองนี่บ้างสิครับลืมไปได้ไงนะฮะ Aircraft Shark นะครับ มาแล้วนะครับเอาครับรอบนี้นะครับใหญ่ชนใหญ่นะครับสมน้ำสมเนื้อกันหน่อยนะฮะ นี่นะฮะ พ่นลำแสงไปแบบนี้นะครับ Tree Head บอกไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับ เตะเข้าไปที่ท้องของฉลามแบบนี้ครับฉลามใช้ควันพิษแบบนี้แล้วยังไงครับ Tree Head จะไหวหรือเปล่านะครับ เอาฮะ ตอนนี้เหมือนฉลามจะเสียเลือดเยอะกว่านะครับเพราะว่าฉลามนี่มีเลือดแค่นิดเดียวเองนะฮะประมาณ 700,000 นะฮะ เอาครับตอนนี้ค่อนข้างสูสีนะครับสำหรับร่างแรกนะฮะของฉลามกับทางด้าน Tree Head นะครับแต่ดูเหมือน Tree Head ตอนนี้จะแย่แล้วนะครับเลือดเหลือน้อยแล้วนะครับ Tree Head จะไหวหรือเปล่าครับ โอ้กระทืบฉลามฉลามกลายเป็นร่าง berserk ครับ เอ้า อ้าวแล้วเรียบร้อยครับ Tree Head นะครับเจอฉลามร่าง berserk จัดการไปนะฮะ โอ้โหนี่นะฮะ เอาครับรอบนี้นะครับมาลองให้ Tree Head นะครับเจอกับเทพอาเรสนะครับเวอร์ชั่นนะฮะร่างสุดยอดกันบ้างดีกว่านะครับไป มาแล้วครับท่านเทพเรานะฮะยังไงครับรอบนี้จะเดินเวียนเทียนอีกหรือเปล่านะครับมัวแต่มายืนแบบนี้โดนกระทืบปักทายไปก่อนหนึ่งทีนะครับโอ้ยท่านเทพนะครับเมาค้างมาหรือเปล่านะครับมายืนนิ่งนานเกินไปแล้วนะฮะ เอาครับท่านเทพพลังคลื่นเต่ามาแล้วครับยัดใส่เข้าไปแบบนี้ Tree Head ก็ไม่เหลือซากนะครับโอ้โหนี่ท่านเทพเรานะฮะ กว่าจะขยับเขยื้อนตัวได้นี่ ประมวลผลนานซะเหลือเกินนะครับ แต่ก็ยังไว้ลายนะครับแห่งความเทพอยู่นะฮะยังไม่มีใครจัดการได้นะครับ อ่ะนะครับแถมให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่สบอยนะครับชอบท่านเทพอาเรสเวอร์ชันนี้มากเลยนะครับอ้าวไปครับ Tree Head นะครับเอาครับท่านเทพพยายามเข้าไปแบบนี้แล้วเบ่งพลังขึ้นเต่ามาแล้วนะครับ Tree Head จะอยู่หรือจะไปครับโอ้โห ไม่รอดนะครับ Tree Head เรานะครับ เจอท่านเทพเข้าไปแบบนี้นะครับก็ต้องยอมให้นะฮะ เอาครับสำหรับการต่อสู้ก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับและแน่นอนครับคู่ต่อสู้ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในช่องสมบอยนี่นะฮะเขาเป็นขวัญใจมหาชนของน้องๆหลายคนกันเลยทีเดียวนะฮะก็คือพี่จระเข้นะครับแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์ของเรา SCP 682 นะครับเอาละครับ SCP 682 เราจะสามารถจัดการ Tree Head ได้หรือเปล่านะครับพร้อมไหมครับ682ครับพร้อมไหมฮะของงับทีเดียวหายเลยนะฮะอย่าให้เสียชื่อ682นะครับอ้าวนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ไปครับ682วิ่งเข้าไปแบบนี้ครับแล้ว Tree Head บอกว่าตัวอะไรครับตัวนิดเดียวเดี๋ยวจะใช้ ultimate เหยียบทีเดียวให้ตายนะครับเอาครับ682โดนตบออกมาครับโดนสกัดดาวรุ่งก่อนนะครับยังหาจังหวะเข้าไปโจมตี Tree Head ไม่ได้นะครับ เอาละฮะ ตอนนี้682นะครับโอ้โห เหมือนจะยากนะครับเจอ Tree Head ใช้ท่าแบบนี้แกจะไปกัดได้ไงล่ะครับนี่ เอานะแต่682บอกตีมาเลยไม่เจ็บนะฮะเลือดไม่ลดอยู่แล้วนะครับเอานะฮะ ตอนนี้ถ้า Tree Head เนี่ยหมดแรงเมื่อไหร่นะครับเปลี่ยนท่าการโจมตีเมื่อไหร่นี่นะฮะอาจจะโดน682งับก็เป็นได้นะครับ เอาครับใครเชียร์ใครนะครับก็เอาใจช่วยกันด้วยนะครับตอนนี้นะครับ Tree Head นะครับ รู้ดีนะครับว่า682นี่งับแรงนะครับเอา ยังไงครับ พยายามอยู่นะฮะ Tree Head ยังพยายามใช้ท่าตบแบบนี้อยู่นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้682นะครับเข้าไปประชิดตัวได้นะครับ โอ้นะฮะดูท่าทางจะต้อง ห้ามพักห้ามเหนื่อยเด็ดขาดนะครับสำหรับ Tree Head ของเรานะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเวลาก็ผ่านมาประมาณ5นาทีได้แล้วนะครับ682เราก็ยังคงเข้าไปโจมตีระยะประชิดกับ Tree Head ไม่ได้สักทีนะครับแต่ Tree Head แกก็สามารถกวักมือได้แบบไม่มีการย่อท้อใดๆเลยทั้งสิ้นนะฮะแม่นะครับเอาละครับถ้างั้นนะครับพี่สบอยอยากจะรู้เฉยๆนะครับว่าถ้าเกิดว่า682เนี่ยงับ Tree Head ทีเดียวเนี่ยนะครับจะตายหรือเปล่านะครับถ้างั้นเดี๋ยวพี่สบอยขออนุญาตจับตัว Tree Head ไว้เป็นประกันก่อนเอาครับตอนนี้พี่สบอยพยายามล็อกตัว Tree Head อยู่นะครับโอ้ โดนกัดแล้วนะครับ แต่เหมือนจะกัดทีเดียวไม่ตายนะครับ นี่ฮะสังเกตหลอดเลือดให้ดีนะครับ682งับ Tree Head ทีเดียวไม่ตายนะครับ แต่ว่าก็งับแรงอยู่เหมือนกันนะฮะ เอาแล้วก็เป็นว่านะครับสำหรับคู่นี้นะครับพี่สบอยยังให้เสมอกันอยู่นะครับเพราะว่านะครับถ้าเอาจริงๆแล้วนะครับ682เนี่ยก็หาจังหวะเข้าไปโจมตี Tree Head ไม่ได้เช่นกันนะครับนะฮะสำหรับคู่นี้นะครับเสมอกันไป สำหรับเจ้า Tree Head เนี่ยนะครับพี่สบอยดูแล้วนะครับแหมก็ดูเหมือนจะน่าตื่นเต้นนะครับแต่ว่าพอรอเอามาเล่นจริงๆแล้วก็ดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของพี่สบอยนะครับแล้วน้องๆล่ะครับคิดว่ายังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้นะฮะอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมเอาละครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวเจ้าตัวละครใหม่อย่างเจ้า Tree Head ตัวนี้นะครับแหมนะฮะน้องๆดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่านะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่สบอยกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ติดตามช่องพี่สบอยนะครับอย่าลืมกดติดตามที่ด้านบนมุมขวาแบบนี้ได้เลยเอาละครับและสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมช่องสมบอยกันมาโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมตามชมกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ